ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องปลูกรักนักวิจัย The Potato Lab เรื่องราวจะเกี่ยวกับนักวิจัยสาวที่เธอนั้นคลั่งไคล้เกี่ยวกับมันฝรั่งมาก แต่ทว่าวันหนึ่งเธอกลับเจอวิกฤตบริษัทที่เธอทำงานนั้นกลับล้มละลาย และดันต้องมาเจอกับผอ.สุดแสบที่จ้องจะปิดแต่แลบของเธอ เธอจะรับมือกับเรื่องราวยังไง เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาในการนำเสนอ Presentation ของบริษัทซอนนอยฟู้ด บริษัทที่คลั่งไคล้และหลงใหลในมันฝรั่งเป็นอย่างมาก ก่อนที่นักวิจัยสาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น นามว่าคิมมีคยอก หรือก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเอง นางเอกได้เดินมาบรรยายเกี่ยวกับมันฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ ที่มีความถึกทนต่อสภาพอากาศ แต่ยังไม่ทันได้เริ่มบรรยาย ก็โดนชาวบ้านทักท้วงขึ้นมาก่อน นี่มันมันฝรั่งเจ้าปัญหาเมื่อปีที่แล้วนี่ นางเอกจึงพยายามจะอธิบาย แต่ระหว่างนั้นชาวบ้านคนหนึ่งก็ยกมือบอกนางเอกว่า อย่ายืดเยื้อกันเลยดีกว่า ทุกคนที่นี่ต่างเป็นมืออาชีพกันทั้งนั้น คุณบอกมาเลยว่าคุณจะตั้งใจจ่ายให้เราเท่าไหร่ ถ้าว่าพอนางเอกอ้าปากบอกราคา 800 วอนปุ๊บ ชาวบ้านก็เริ่มตะโกนโห่ใส่เธอปั๊บ เธอเลยขยับขึ้นให้เป็น 900 วอน แต่ชาวบ้านก็ไม่พอใจอยู่ดี เรียกร้องขอให้เป็น 950 วอนต่อกิโล ซึ่งนางเอกก็ไม่สามารถจ่ายให้ตามที่ชาวบ้านขอได้ สุดท้ายแล้วนางเอกก็ต้องขนของกลับโดยไม่ได้อะไรไปสักอย่าง ทำได้เพียงบ่นถึงบริษัทว่าเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดทอดมันฝรั่งซะเปล่า แต่เวลาจ่ายเงินซื้อมันฝรั่งนี่ขี้เหนียวสุดๆเลย นางเอกก็เลยตะโกนด่าสาปแช่งต่อฟากฟ้า ขอให้บริษัทนี้ล้มละลายสักทีเถอะ ตัดภาพมาที่ซอแบ็คโฮ ผอ.ฝ่ายวางแผนบริษัทวอนฮัน หรือก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเอง เขาได้เดินทางมาที่บริษัทซอนนอย และเข้าไปขัดขวางจังหวะการเซ็นสัญญาควบกิจการของบริษัทซอนนอยกับบริษัทมอส พระเอกได้เปิดโปงประธานของบริษัทมอสโดยไม่ไว้หน้าเขาเลยสักนิด กล่าวว่าชายคนนี้เป็นพวกฉวยโอกาส เคยไปเจรจาควบกิจการมาแล้วหลายที่ แต่เบื้องหลังกลับทำเรื่องผิดกฎหมายมากมาย เช่น การปั่นหุ้นและปลอมแปลงเอกสารทางการเงิน จนทำให้บริษัทพวกนั้นเจ๊งไม่เป็นท่า ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นตามที่พระเอกพูดจริงๆซะด้วย และพระเอกก็ใช้จังหวะนี้ยื่นข้อเสนอให้บริษัทซอนนอยเข้ารวมควบกิจการกับบริษัทวอนฮันแทน เพื่อให้บริษัทซอนนอยรอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ทางนางเอกขณะกำลังกินเลี้ยงกับเพื่อนร่วมงานอยู่ เธอก็ได้รับสายโทรมาบอกว่าบริษัทซอนนอยโดนบริษัทวอนฮันควบกิจการไปแล้วเรียบร้อย ทำให้นางเอกหัวเสียสุดๆ เพราะเธอเคยทำงานที่วอนฮังมาก่อน ก่อนที่จะย้ายมาที่บริษัทซอนนอย นี่ถือว่าเป็นนรกของแท้สำหรับเธอเลย เพราะนางเอกลาออกจากที่นั่นมาแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ต่อมาก็มีพนักงานคนหนึ่งถูกไล่ออกเมื่อสัปดาห์ก่อน พนักงานคนนั้นเข้ามาโวยวายจะใช้ถังดับเพลิงเขวี้ยงใส่พระเอก แต่ในจังหวะนั้นพระเอกก็เปิดประตูข้างหลังออกมาได้ก่อนทำให้ชายคนนั้นหวือเข้าไปในห้องแทน จากนั้นพระเอกก็ล็อกประตู ถึงอย่างนั้นชายคนนั้นก็ไม่ลดละที่จะทำร้ายพระเอก พระเอกจึงพูดขึ้นมาแบบนิ่งๆว่า หากผมตาย คุณก็ต้องพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายนะ น่าจะราวๆ 2,100 ล้านวอนนะ ทำเอาชายคนนั้นถึงกับอ้าปากเหวอและยอมสงบลงทันที ก่อนเขาจะไปนั่งชักดิ้นชักงออยู่ตรงพื้น ร้องไห้ฟูมฟายออกมา ระบายความในใจ เขาอุทิศชีวิต 20 ปีให้กับที่นี่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์เลย พระเอกจึงได้สาธยายให้เขาฟังว่าทำไมเขาถึงโดนไล่ออก และนั่นก็ทำให้เขาเดือดพล่านอาละวาดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ดันจบด้วยการโดนพระเอกล็อกตัวกดลงพื้น และถูกนำตัวส่งตำรวจไป ในคืนนั้นเมื่อนางเอกกลับถึงบ้าน น้องชายกับเพื่อนสาวสุดแสบก็แซวเธอเรื่องงานในอนาคตทำให้นางเอกยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่ หลังจากผ่านเวลาไป3 อาทิตย์ทีมมันฝรั่งจากซอนนอยฟู้ดในชุดจัดเต็มก็เดินทางเข้าไปยังสำนักงานใหญ่ของวอนฮัง ก่อนผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคลจะเดินเข้ามาต้อนรับและพาพวกเขาไปยังห้องประชุม นางเอกจึงได้ถือโอกาสนี้อธิบายถึงหน้าที่ของนักวิจัยมันฝรั่ง ขณะเดียวกัน พระเอกก็เดินทางออกไปตรวจสอบห้องทดลองมันฝรั่ง แบบไม่ได้บอกใครมาก่อนเลย พอรู้ข่าวนางเอกกับทีมงานก็รีบบึ่งกลับไปห้องทดลองทันทีทว่าระหว่างทางออกนางเอกดันเจอกับแฟนเก่าของเธอซะก่อน ด้วยความรู้สึกหมั่นไส้นางเอกเลยชูนิ้วกลางใส่เขาและเดินเชิดจากไปเลย เพราะในอดีตผู้ชายคนนี้เคยทำกับนางเอกไว้เจ็บแสบเป็นอย่างมาก แต่ในปัจจุบันเขากลับได้ดิบได้ดี ต่อมาเมื่อทีมนางเอกมาถึงห้องทดลอง พระเอกก็บ่นว่าพวกเขาใช้งบประมาณสิ้นเปลืองเป็นอย่างมาก ทำให้นางเอกไม่พอใจที่พระเอกเดินมาดูเอกสารตามอำเภอใจแบบนี้ แถมเข้ามาตรวจสอบแบบไม่บอกล่วงหน้าอีกนะ พระเอกสวนกลับว่าให้บอกล่วงหน้าเพื่อให้พวกคุณมีเวลาปกปิดข้อบกพร่องงั้นเหรอครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทวอนฮัง ดังนั้นตามกฎหมายศีลธรรมและจริยธรรม ผมสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ พระเอกเดินไปดูป้ายชื่อนางเอก ก่อนจะแนะนำตัวเองให้กับทุกคน ว่าเขานั้นคือผอ.โซแบ็คโฮจากแผนกวางแผนกลยุทธ์ของบริษัทวอนฮัน หลังจากตรวจสอบหนำใจ เขาก็ได้เดินออกมาจากห้องทดลอง โดยมีนางเอกคอยจับตาดูทุกฝีก้าว พร้อมตะโกนออกมาส่งๆว่าขอให้มีอะไรกระแทกหัวสักทีเถอะ พอนางเอกพูดจบก็มีนกกางเขนปีกสีฟ้าแสนหรูที่นางเอกเคยช่วยไว้ บินเข้าไปไล่จิกหัวพระเอก จนพระเอกนั้นต้องวิ่งหนีไปทางอื่น นางเอกเลยจำใจรีบวิ่งตามไปช่วยเขาทันที แต่พระเอกก็พลาดท่ากลิ้งตกลงเขาไร่มันไปซะก่อน เธอเลยทำได้เพียงตะโกนให้ชาวสวนแถวนั้นเข้ามาช่วย ชาวบ้านเลยเอารถเข็นเข้าไปรับตัวพระเอกที่ตอนนี้อยู่ในสภาพเละเทะมอมแมมสุดๆ เย็นวันนั้นนางเอกก็พาพระเอกมาตรวจร่างกาย และยังพามาทำแผลที่โรงพยาบาลอีก ยังเป็นโชคดีที่พระเอกไม่เป็นอะไรมากนัก และนางเอกก็แก้ตัวสุดฤทธิ์ว่านกที่เข้าไปทำร้ายเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเธอนะ ทั้งๆที่เธอก็รู้ว่านกทำแบบนั้นก็เพราะคำพูดของเธอตะโกนออกไป พระเอกเลยไม่ได้ติดใจอะไร และบอกให้นางเอกกลับไปได้แล้ว ก่อนไปนางเอกจึงได้บอกกับพระเอกว่าการศึกษาเมล็ดพันธุ์มันฝรั่งนั้นมันซับซ้อนและใช้เวลานานกว่าที่พระเอกคิด ด้วยเหตุนี้มันเลยดูเหมือนว่าพวกเธอใช้ทรัพยากรไปอย่างสิ้นเปลืองทว่าพระเอกก็เหมือนจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว พอตอนเขาเข้าไปในห้องทดลอง เขาก็ได้เห็นว่าการพัฒนามันฝรั่งสายพันธุ์ใหม่นั้นต้องใช้เวลานานมาก และมันฝรั่งที่เขาเข้าไปพบก็เคยมีการทดลองมาก่อนหน้านี้มากกว่า 2,000 รุ่นแล้ว ดังนั้นเขาจะยังไม่ปิดห้องทดลองในตอนนี้ ต่อมาเมื่อนางเอกกลับถึงบ้าน เธอก็เดินเข้าไปในห้องตัวเองทันที เธอเครียดที่ต้องมาพบสายตาแปลกๆจากเพื่อนร่วมงานเก่า และไหนจะเรื่องแฟนเก่าของเธออีก เพื่อนสาวที่สังเกตเห็นความแปลกๆของนางเอกก็เลยเข้ามานั่งปลอบข้างๆ นางเอกก็ร้องไห้เล่าระบายให้เพื่อนฟังว่าเธอนั้นบังเอิญเจอกับแฟนเก่า หลังจากที่เขาทำทุกอย่างกับเธอ ชีวิตเขาก็ยังไปได้สวย ช่างไม่ยุติธรรมเลย ชีวิตของฉันดูเหมือนไม่มีค่าอะไรเลย พี่วอนฮัน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นอย่างกับคนบาป รู้สึกกลัวตลอดว่ามีใครจะจำได้ไหม แต่เขากลับมีชีวิตที่ดี เพื่อนพูดปลอบใจเธอด้วยการปล่อยมุกตลกให้นางเอกหลุดขำออกมา วันรุ่งขึ้น นางเอกก็เดินทางออกไปทำงานตามปกติ ทำให้พบว่าหัวหน้าห้องทำงานมันฝรั่งของเธอถูกปลดออก และอีกไม่นานก็จะมีคนใหม่เข้ามาแทน แถมห้องทดลองก็ยังถูกเปลี่ยนชื่ออีก ทำให้นางเอกโมโหเป็นอย่างมากที่หลงไปเชื่อคำพูดของพระเอกเมื่อวันก่อน ที่บอกว่าเขานั้นจะไม่ปิดห้องทดลองง่ายๆ เธอจึงได้บ่นกับตัวเองว่าจะส่งใครมาก็เชิญเถอะ ฉันจะแสดงให้ดูว่านรกเป็นยังไง และในวันนั้นทั้งวันนางเอกก็พาใส่อารมณ์ไปกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะตอนกินข้าว ตอนทำงาน หรือแม้กระทั่งตอนแปรงฟัน เย็นวันนั้นนางเอกก็ได้กลับบ้าน และพยายามเปิดตู้บุหรี่ที่ถูกล็อกไว้ออก ด้วยความที่อารมณ์กำลังเดือดแบบขั้นสุด เพื่อนสาวนางเอกก็เห็นท่าไม่ค่อยดี เธอก็เลยบอกรหัสล็อกกุญแจไป จากนั้นนางเอกก็หยิบบุหรี่เดินออกไปสูบข้างนอก แต่ฝนก็ดันตกหนักจนทำให้บุหรี่ของเธอนั้นเปียก เล่นเอานางเอกหัวเสียขึ้นไปอีก และตะโกนถามฟ้าว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับเธอ นางเอกหยิบหมอนขึ้นมาฟาดชิงช้าเพื่อระบายอารมณ์ ปล่อยให้ฉัน move on สักทีเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไอสารเลววอนฮัน ทันใดนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นและเดินเข้ามากางร่มให้เธอ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ หากทุกท่านไม่อยากพลาดความสนุกในตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ